It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย มาชวนกันจิบกาแฟแก้วโปรดกับ A Cup of Culture ในกาแฟแก้วที่ หกร้อยสิบห้า กับวิทย์วิชยากำจรกิตินะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคนเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความรับผิดชอบ ก่อนที่จะเริ่มกันนะคะ วิทย์อยากจะให้ทุกคนลองฟังประโยคที่น่าคิดมากๆนะคะ ซึ่งเป็นประโยคของซิกมันฟรอยด์นะคะ นักจิตวิทยาแล้วก็จิตแพทย์ชื่อดังนะคะ ชาวยิวเนาะ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยานะคะ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า The most people do not really want freedom because freedom involves responsibility and most people are frightened of responsibility. จากประโยคนี้ถ้าแปลเป็นไทยนะคะ จะแปลได้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการอิสรภาพอย่างแท้จริง เพราะอิสรภาพนั้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และคนส่วนใหญ่กลัวที่จะต้องมีความรับผิดชอบนั้นนะคะ ประโยคนี้ทำให้เราต้องหยุดคิดเลยใช่ไหมคะ ทำไมคนเราถึงกลัวความรับผิดชอบ ทั้งๆที่เรามักจะพูดกันว่าอยากมีอิสระเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการจากการใช้ชีวิตเนาะ หรือในการทำงาน หรือว่าบางคนก็เด็กสมัยใหม่นะ อยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง แต่พอต้องรับผิดชอบจริงๆเนี่ย หลายคนค่ะ กลับรู้สึกกลัวและพยายามที่จะหลีกเลี่ยง ถ้าเรามองในมุมกลับกันนะคะ ในอีกแง่หนึ่งความรับผิดชอบไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลย แต่เป็นโอกาสที่เราจะทำให้เราได้เติบโตแล้วก็พัฒนาตัวเอง ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เราได้ทำงานยากๆ หรือว่าแก้ไขปัญหายากๆได้สำเร็จด้วยตัวเอง หลายครั้งเราจะรู้สึกภูมิใจแล้วก็มั่นใจกับตัวเองมากขึ้นใช่ไหมคะ นั่นเป็นเพราะว่าเรารับผิดชอบและจัดการกับสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเอง ความรับผิดชอบเนี่ยเลยเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพของเรา ทำให้เราเติบโตแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการเรียนหรือการทำงานก็ตาม ที่น่าสนใจเลยนะคะ คือความรับผิดชอบไม่ใช่สิ่งที่เราเกิดมาพร้อมกับมัน แต่เป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ นั่นคือสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะสร้างวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบในที่ทำงานได้อย่างไร โดยที่ไม่ทำให้เกิดความกดดัน หรือความกลัวอย่างที่ฟรอยด์เขาพูดถึงไว้นะคะ แต่เราจะทำให้ทุกคนรู้สึกมีคุณค่าและอยากจะรับผิดชอบงานด้วยความเต็มใจ จากบทความใน Harvard Business Review ของ เดวิด ล็อก และก็คณะนะคะ เขาได้ระบุไว้ถึง สาม นิสัยสำคัญที่จะช่วยสร้างวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบอย่างสร้างสรรค์ ในประเด็นที่หนึ่งเลยนะคะ คือเขาบอกไว้ว่าให้คิดล่วงหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือสมาชิกในทีม การวาดภาพความสำเร็จและคาดการณ์ถึงอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น จะช่วยให้เราเตรียมความพร้อมและก็สื่อสารได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีมขาย ก่อนที่จะส่งพนักงานขายออกไปพบลูกค้าเนี่ย คุณอาจจะมานั่งคุยกับเขาก่อนว่า ลูกค้ารายนี้เขาชอบถามคำถามเยอะและอาจจะขัดจังหวะบ่อย เราลองมาซ้อมตอบคำถามกันก่อนดีไหม หรือจะมีคำถามอะไรที่ลูกค้าจะถามบ้าง เราอาจจะมาเตรียมคำถามคำตอบที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้ ลูกน้องหรือพนักงานขายของเราเนี่ยมีการเตรียมตัวแล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะออกไปขายสินค้านะคะ มาถึงส่วนที่สองนะคะ ความรับผิดชอบต่อคำมั่นสัญญา การทำตามสิ่งที่พูดไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ จะสร้างความไว้วางใจแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี สมมุติว่าคุณเป็นผู้จัดการโครงการ แล้วก็คุณไปบอกลูกทีมของคุณว่าคุณจะส่งรายงานสรุปให้ภายในวันศุกร์นี้นะ แต่เผอิญว่างานของคุณเนี่ยยุ่งมากเลย การรักษาคำมั่นสัญญาในสถานการณ์นี้อาจหมายถึงว่าเป็นการที่คุณจะต้องทำงานล่วงเวลาหรือว่าทำงานเกินกว่าเวลาที่เป็นปกติ เพื่อให้คุณสามารถส่งมอบรายงานให้กับน้องๆในทีมได้ตามกำหนดที่ให้คำมั่นสัญญากับเขาไว้นะคะ การทำเช่นนี้จะสร้างความเชื่อมั่นให้ทีม แล้วก็กระตุ้นเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นเนี่ยเขาปฏิบัติตามเราได้ด้วยนะคะ มาถึงส่วนที่สาม การมุ่งเน้นที่การแก้ปัญหา เวลาทำงานไปนะคะ เมื่อเกิดความผิดพลาดเนี่ย อย่าเสียเวลากับการกล่าวโทษ แต่ให้โฟกัสที่การเรียนรู้และแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าทีมของคุณทำโครงการไม่สำเร็จตามที่กำหนดไว้ แทนที่คุณจะหาคนผิด ลองเปลี่ยนเป็นการเรียกประชุมทีม แล้วถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการปฏิบัติงานครั้งนี้ แล้วเราจะทำยังไงให้ดีขึ้นได้ในครั้งหน้า หรือถ้ามีโอกาสได้จะได้ทำโปรเจกต์แบบนี้อีก เราจะต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อไม่ให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ การที่โฟกัสในการแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ยจะสร้างบรรยากาศของการเรียนรู้และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้กับคนในทีมของเราเนาะ ทีนี้เราลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าทุกคนในทีมฝึกนิสัยเหล่านี้ บรรยากาศในการทำงานจะเปลี่ยนไปยังไงได้บ้างเนาะ เราจะสามารถสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา เพราะว่าทุกคนรู้ว่าการให้แล้วก็รับ feedback เนี่ยเป็นโอกาสในการเรียนรู้ไม่ใช่การจับผิด เราจะไว้ใจกันมากขึ้น เพราะว่าทุกคนรักษาคำพูดแล้วก็ทำตามสิ่งที่รับปากไว้ และเราจะมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุด โดยที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะรู้ว่าถ้าผิดพลาดทีมจะช่วยกันแก้ไขแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน นอกจากนี้นะคะ การสร้างวัฒนธรรมความรับผิดชอบแบบนี้ยังส่งผลดีต่อองค์กรในระยะยาวด้วย เพราะเมื่อพนักงานรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและได้รับโอกาสในการเติบโตเนี่ย พวกเขาจะทุ่มเทให้กับงานมากขึ้น แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ มีแนวโน้มที่จะอยู่กับองค์กรมากขึ้นด้วยนะคะ วิทย์เชื่อว่าการสร้างความรับผิดชอบแบบนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะคะ แต่ยังทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ภูมิใจในผลงานของตัวเองอีกด้วยเนาะ มาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าจะเริ่มฝึกนิสัยอันไหนก่อนดีคะ จริงๆวิทย์ขอแนะนำให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนเลยก็ได้นะคะ ไม่ใช่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะ แต่ว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้าคุณอยากฝึกการคิดล่วงหน้าเนาะ อาจลองเริ่มจากการใช้เวลา ห้า นาทีก่อนเริ่มงานในแต่ละวัน คิดว่าในการทำงานของวันนี้เนี่ย เราจะเจออุปสรรคหรือว่ามีแนวโน้มที่จะเจออุปสรรคอะไรบ้างเนาะ แล้วก็อาจจะมีการคาดการณ์แล้วก็เตรียมวิธีการรับมือไว้เพื่อให้เราทำงานทั้งวันได้อย่างเต็มที่แล้วก็มั่นใจนะคะ หรือถ้าคุณอยากจะฝึกการรับผิดชอบต่อคำมั่นสัญญา ก็อาจจะเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันนะคะ เช่น ตอบกลับอีเมลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือการเข้าร่วมประชุมตรงเวลาทุกครั้ง สุดท้ายนี้นะคะ วิทย์เชื่อว่าถ้าเราทุกคนช่วยกันสร้างวัฒนธรรมความรับผิดชอบที่สร้างสรรค์ เราจะสามารถสร้างที่ทำงานที่ทั้งมีประสิทธิภาพแล้วก็น่าอยู่ไปพร้อมๆกันได้นะคะ และแล้วกาแฟก็หมดแก้วแล้วนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากจะเห็นกันล่ะคะ พบกันใหม่ใน A Cup of Culture Podcast อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.